ไปไสน่ะ
ไปรับครูบา รับครูบา
ไสล่ะ
เด้
โอ้ มาแล้วซั่น
กิจวัตรประจำวัน
ตัว
ทำบุญแต่เช้า
บ้านเฮา ในการได้ใส่บาตรแต่เช้า บ้านหยัง ใส่มาแต่กรุงเทพฯ เหรอ พระมาละ บ่าของ ไปไสน่ะ
อ๋อ
<laughs> นี่พระมาแล้ว โอ้ หลายแท้นี่ มาแล้วครูบาคอง ฮะ โอ้ เรียงแถวเลยเนาะ พุ้นน่ะ เป็นจุ่มเป็นจุ่มมา บรรยากาศบ้านเฮาเว้ย ใส่บาตรตอนเช้า เป็นกิจวัตรประจำวันเนาะ ครับผม เมื่อมื้อนี้ได้ ครับ ยังบ่ได้โทรเลย ครูบาเพิ่นมาแล้ว
รอเลยไหม รอเลยไหม รอเลย
ใส่คู่มื้อบ่
แล้วแต่วาระโอกาส
ฝนตกก็บ่ได้ใส่เนาะ
แล้วแต่วาระโอกาสไป
สิย่างไปเอานั่นเด้อ หน่อไม้จักหน่อยเด้อ นี่ไปเดี๋ยวนี้บ่ว่างอยู่บ่น่ะ โอ้ ถังน้ำนี่คักแท้ ถังน้ำนี่ เกต อยู่ไสเดี๋ยวนี้ ถังน้ำคักเนาะ ถังน้ำเนาะ อันนี้บ่ที่เอาให้น่ะ
ใช่
โอ้ ไม่มีอะไรฝาก
ได้การ
มีแต่หน่อไม้ โอเค โอเค ขอบคุณหลายๆ ของฝากของต้อน เข้าบ่นี่
เอาแบบไหน
เอาแบบใดก็เอาธรรมดา นี่เอาแบบนี้
โอแบบกระทอนกระเทน
เอาหลายได้ทำนี่พ่อละ น้ำใจพ่อเออพ่อสิ
เอามันสิพอกินนี่เอาหลาย
เอา ตัวสกินยังสะ
ๆใครก็เห็ดเอาไหม
เนาะของอยู่ไกลอัน
ใจบุกเบา
น้องสาวผมนะครับ
เอาของฝาก
ยังสวยยังสวยโสดพร้อม
ขอบคุณค่ะ
ผู้ใดมาจีบต้อง ผ่านผมก่อนเด้อว่าจะพิจารณาจังไหน <laughs> ไปใช้ต่อมันนี่
ลกหญ้า
ลงยาอยู่ใส่
อยู่หน้า
บ่ได้เอาเงินแล้ววันนี้
บอ
เอาขอบคุณหลายๆซะ
กับกทม
บ่
ของฝาก
เวลาก็เจ้ามาอีก2-3 เดือนยังมาใหม่
มันมีแต่หน่อไม้นั่นแหละบ้าน
บ้านเฮาเนาะเอาสำนีล่ะครับ ขอบคุณหลายๆ